กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับงานยิ่งใหญ่ของปีนะฮะนี่คืองาน Honda ประหยัดเชื้อเพลิง หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษนะครับ Honda Eco Mileage Challenge ปีที่ 25 นั่นเองนะฮะบริษัทไทย Honda นะครับร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาครับเปิดสังเวียนแข่งระดับโลกเลยนะครับจุดพลังให้เด็กๆชาวอาชีวศึกษาเนี่ยในประเทศไทยและอุดมศึกษาด้วยนะครับร่วมโชว์ฝีมือออกแบบและประดิษฐ์ยานยนต์ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง ภายใต้โจทย์ท้าทายพลังความคิดประดิษฐ์นวัตกรรมรักโลกท้าพิสูจน์น้ำมัน 1 ลิตรจะวิ่งได้ไกลแค่ไหนครับ
ปีนี้นะครับเป็นปีที่ 25 นะครับที่เราได้แข่งขันการประหยัดน้ำมันนะครับ Honda Eco Mileage นะครับขอบคุณ สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษานะครับแล้วก็ผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมกันนะครับ ก่อให้เกิดกิจกรรมอันเป็นประโยชน์ในวันนี้นะครับอันนี้เราเป็นการแข่งขันการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับให้น้องๆนะครับสร้างสรรค์นะครับจินตนาการในการที่จะนึกถึงสิ่งแวดล้อมนะครับหรือว่าความสะอาดไม่มีมลพิษนะครับแล้วก็ มีการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ
งานนี้นะครับประเทศไทยจัดขึ้นเป็นประเทศที่ 2 ต่อยอดจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับซึ่งเขาจัดกันมายาวนานถึง 25 ปีต่อเนื่องกันแล้วครับเป็นกิจกรรมที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะครับจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับพระราชทานถ้วยรางวัลนะครับสำหรับทีมแข่งที่สามารถทำสถิติค่าประหยัดน้ำมันได้สูงที่สุดโดยงานนี้นะครับมีทีมเข้าร่วมทำการแข่งขันเนี่ยมากถึง 351 ทีมหรือว่าราวๆ 1,700 คนจากทั่วประเทศเลยนะครับมาประชันไอเดียออกแบบนวัตกรรมรักโลกกันพัฒนาวงการวิศวกรรมยานยนต์ของไทยนะฮะควบคู่กับการสร้างจิตสำนึกรักพลังงานนั่นเองระหว่างวันที่ 11 ถึง 12 มกราคม 2566 ที่ผ่านมาครับ ณ สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์นั่นเอง การแข่งขันประหยัดพลังงานครั้งนี้นะครับก็แบ่งเป็น 2 ประเภทครับ ประกอบด้วย 1 ประเภทรถประดิษฐ์ครับกำหนดให้ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยออกแบบแล้วก็ประดิษฐ์รถขึ้นมาเอง โดยจะต้องติดตั้งเครื่องยนต์นะครับ 110i เบนซิน 4 จังหวะของ Honda เขานั่นเองครับ ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยแบ่งเป็น 3 กลุ่มครับ ได้แก่ระดับอาชีวศึกษา อุดมศึกษา และระดับประชาชนทั่วไปนั่นเองครับ ประเภทที่ 2 ครับเป็นประเภทรถตลาดนะฮะจะมีกติกาเนี่ยกำหนดให้ผู้เข้าแข่งขัน ใช้รถจักรยานยนต์ของ Honda 4 จังหวะ 1 รุ่นเท่านั้นนะครับก็คือ Honda Wave 110i ครับ Dream Super Cub และ Wave 125i โดยสามารถปรับแต่งรถได้ตามที่กติกากำหนดไว้เท่านั้นครับ นอกจากนี้นะครับภายในงานเนี่ยยังมีกิจกรรมพิเศษมากมายครับนำโดยก้องสมเกียรติจันทรานะฮะซึ่งเป็นนักแข่งไทยคนแรกที่คว้าแชมป์ระดับโลกนะฮะในสังเวียนโมโต2มาเปิดมุมมองนะครับชีวิตและเส้นทางนะครับที่ต้องอดทนฝึกซ้อมกว่าจะได้เป็นยอดนักบิดระดับโลกนะฮะเพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะครับให้กับเยาวชน พร้อมร่วมทดลองขับขี่รถสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับจากทาง Honda รุ่น b e l l y E นั่นเองครับซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ ควบคู่ไปกับการสอดแทรกความรู้นะครับเรื่องการลดใช้พลังงาน ตลอดจนกิจกรรมเปลี่ยนขวดน้ำพลาสติกด้วยตู้รีไซเคิลอัตโนมัติครับเพื่อสะสมคะแนนแลกรางวัลพิเศษอีกมากมายด้วยครับซึ่งการแข่งขัน Honda ประหยัดเชื้อเพลิงนี้นะครับก็จะมีส่วนสำคัญที่จะช่วยพัฒนาบุคลากรทางด้านทักษะวิศวกรรมยานยนต์นะฮะให้ได้ต่อยอดการเรียนรู้จากภายนอกห้องเรียนครั้งนี้เนี่ยไปสู่ภายในห้องเรียนครับผสานความคิดสร้างสรรค์บนพื้นฐานการอนุรักษ์พลังงานก้าวสู่ภาคปฏิบัติในสนามแข่งขันที่มีมาตรฐานครับตลอดจนได้เรียนรู้จากสถานการณ์จริงแลกเปลี่ยนความรู้เทคนิคซึ่งกันและกันด้วยนั่นเองฮะ นับเป็นกิจกรรมที่ได้ประสบการณ์ล้ำค่าเป็นอย่างมากเลยนะครับกับผู้เข้าร่วมการแข่งขันโดยเฉพาะกับเยาวชนครับที่จะเป็นการส่งเสริมนะครับให้เขาเห็นความสำคัญต่อการอนุรักษ์พลังงานและรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนั่นเองครับซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้นะครับได้ทั้งในยุคปัจจุบันแล้วก็ต่อยอดไปสู่อนาคตได้อย่างดีด้วยครับโดยผู้สนใจนะครับสามารถติดตามรายละเอียดและผลการแข่งขันของงานนี้ได้ที่เว็บไซต์ www.hondaeconothai.com เลยครับ